Welcome to หัวหินนะคะ นี่เด็กอนุบาลเล่นเหรอคะ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะ นี่บรรยากาศแปลกไปนะคะแล้วเราเนี่ยก็ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วนะเพราะว่าเรามาอยู่กันที่หัวหินนะคะ ซึ่งวันนี้จะพาเพื่อนนะคะมาดูเป็นสวนน้ำนะคะ ที่หัวหินที่เขาดังมากก็คือ Vana Nava นั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาเปิดให้บริการปกติแล้วนะคะแล้วก็มีเครื่องเล่นหลาย ๆ อย่างนะคะ ให้เราเล่นด้วยนะทุกคนบอกก่อนนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทางสวนน้ำเนี่ยไม่ได้มีการจ้างอะไรนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากโปรโมทนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวร้านของกินอร่อยอร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวไปให้ดูกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศในนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นอะไรที่น่าเล่นบ้างค่ะไปค่ะ นี่นะคะ คือขณะที่เราเดินขึ้น แล้วคือประเด็นทุกคนนู่น มันขึ้นไปถึงนู่นค่ะ แล้วก็มีอันฝั่งนู้นอีก ก็คือตอนนี้เป็นไงบ้างคะ สู้ค่ะ ตัวแทนหมู่บ้านทั้งหมด 4 คนเขาบอกว่าเอาโกโปรมาไม่ได้ เพราะว่าต้องดึงนะคะ ห่วงยางไว้ก็เลยเดี๋ยวจะปล่อยน้องๆไปนะคะ
3, 2, 1, go!
มาแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงกรี๊ดไหม ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราได้ทำการชวนแอดมินเล่น แต่แอดมินก็คือ โอนาน้อยออก ก็คือไม่มีใครอยากไปเล่นเลยอีกเครื่องเล่นหนึ่งเพราะว่ามันหวาดเสียวมาก เอาแล้ว ใครจะโดนเล่นด้วย
คนแรกที่ได้เล่น
คนแรกได้เล่น ลงมาจะอ้วกอีกไหม คือน้องๆบอกมันน่ากลัวมาก แต่นี่ก็คือแบบ นี่เด็กอนุบาลเล่นเหรอคะ เป็นไงบ้างคะคุณนุ่นสนุกไหม เวียนหัว ทุกคนค่ะเราเล่นกันได้สักพักแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้แวะมากินข้าวนะคะ ซึ่งในเนี้ยเขาจะมีเป็นบุฟเฟ่ต์นะเพราะว่ามีสายนะคะที่เราซื้อมาด้วยตรงนู้นนะคะ จะเป็นอาหารที่เราเนี่ยสามารถเดินตักบุฟเฟ่ต์ได้เลยนะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะ ว่าอาหารด้านนู้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะจ๊ะแล้วก็จะกินข้าวกันจ้า ทุกคนคือตอนนี้นะคะพวกเราคือกินจริงจังกันมาก ดูกับข้าวที่ตักมานะคะ
มาเล่นเครื่องเล่นที่นี่คิดว่าไง สนุกนะ คุ้มราคาแล้วก็ได้ข้าวฟรีด้วย
ที่นี่เนี่ยเขาจะชอบจัดโปรบ่อยแต่ว่าเราอะต้องติดตามในเพจเขานะทุกคนซึ่ง นี่ค่ะเป็นคนหามานะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดมาเป็นกรุ๊ปแล้วติดต่อเข้าเพจอะก็จะได้อีกราคาหนึ่งนะ
ใช่จะได้ถูกกว่า
ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่พักกันแล้วนะคะซึ่งจะบอกว่าที่พักนะคะคือวิวสวยมากทุกคนแอมพักนะคะที่โรงแรมอินเตอร์คอนนะคะก็ให้ดูห้องนิดนึงนะคะ และนี่ค่ะก็คือวิว สดชื่นมากเดี๋ยวช่วงเย็นนะคะเราจะไปถ่ายรูปเล่นกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอไปอาบน้ำล้างหน้าก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าใหม่กันจ้าไปอาบน้ำมาแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งเดี๋ยวจะแต่งหน้าในไลฟ์แต่ว่าตอนนี้ขอลงสกินแคร์ก่อนนะคะจะบอกว่าวันนี้เราไปโดนแดดมาแรงมากนะคะแต่ว่าให้ดูผิวหน้า ทุกคนคือหน้าแอมอะก็ยังผิวเท่าเดิมนะคือไม่ได้ดูหมองคล้ำเลยนะจะบอกว่าแอมใช้สกินแคร์นี้นะคะแล้วชอบมากทุกคนนี่เป็นของนี้เลยสกินซิต้านะคะซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยจริงๆเราเคยรีวิวมาหลายผลิตภัณฑ์มากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวไฮยานะคะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูปไว้ให้เนาะอันนั้นเนี่ยก็ใช้ในคลิปนะคะแล้วก็ใช้ในไลฟ์บ่อยมากแต่ว่าอันนี้เป็นอันที่เขาส่งมาให้ใหม่เราชอบมากแอมจะใช้นะคะคู่กับอันนี้ก็คือตัว booster ของเขานะคะแต่ที่แบบประทับใจคืออันนี้ทุกคนเอาจริงๆว่าเราเองเนี่ยยังไม่เคยใช้นะคะที่เป็นหลอดๆแบบนี้เลยซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นตัวแอมพูมีความเข้มข้นนะคะแล้วเขาบอกเลยว่าใช้หมดเซตนี้คืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวนะคะภายใน7วันให้ผิวเนี่ยกระชับมากขึ้นนะคะแล้วก็ฟื้นฟูบำรุงผิวแอมเนี่ยใช้มาขอให้ดูนิดนึงสภาพมันอาจจะแบบ ใช้มานะคะตอนนี้เหลือแค่2หลอดแล้วนะคือเขาจะมานะคะในรูปแบบนี้แล้วเขาก็จะเขียนเลยว่าวันที่1 2 3 4 5 6 7นะคะเดี๋ยวจะหยิบให้ดูนิดนึงซึ่งความพิเศษของเขานะคะก็คือเวลาที่เขามาใส่ในหลอดแบบนี้เนี่ยก็คือจะเข้มข้นแล้วก็คงประสิทธิภาพได้ดีมากขึ้นนะเวลาที่ใช้นะคะเขาจะมีจุกแบบนี้มาแล้วก็เราก็จะหักนะคะแล้วเวลาที่แอมใช้เนี่ยแอมก็จะผสมนะคะกับ booster ให้เขาเรียกว่าอะไรฟื้นฟูผิวแบบติด speed อะไรอย่างนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะหักยากนิดนึงแต่ว่ามันดีนี่หักแค่นี้นะคะแล้วเวลาหักเนี่ยมันจะไม่บาดนะข้อดีที่เขามีอันนี้มานะคะเวลาหักมันก็จะเป็นแบบนี้เลยแอมจะใช้คู่กับตัว booster นะคะซึ่งเวลาที่แอมใช้อะทุกคนเขาจะเป็นหัวแบบนี้เราก็จะดึงน้องเขาขึ้นมาประมาณ2ครั้งนะคะ แล้วเจ้าตัว booster ก็จะออกมา หยดลงบนมือแบบนี้นะคะ หยอดน้องเข้าไปนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้ได้เช้าเย็นเลยนะคะ จะแบ่งใช้ก็ได้นะ แต่อย่างตัวแอมชอบใช้แบบทีเดียวหมด จะบอกว่าถ้าเกิดหมดอ่ะแอมจะไปซื้อซ้ำแน่นอน ผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้นะ เพราะว่าเขาอ่อนโยนดีมากเลยนะทุกคน แล้วก็ซึมเข้าผิวดูดิ คือจะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วยให้หน้าตึงนะคะ แล้วก็กระชับรูขุมขน ให้ผิวกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็แต่งหน้าติดง่ายมากขึ้น แอมก็จะตกไปนะทุกคน ซึ่งเวลาที่แอมใช้เนี่ย แอมจะใช้คู่กันเลยนะ ใครนะคะที่แบบอายุประมาณแอมหรือน้อยกว่าแอมก็ใช้ได้เหมือนกันนะ คือเป็นการเติมเต็มผิวให้อิ่มฟูนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอย อันนี้ก็คือผิวหลังทานะคะ จะเห็นได้เลยว่าผิวเขาจะดูเงาๆนะทุกคน ก็นั่นแหละ ก็เลยอยากจะมาเมาท์มอย อันนี้ก็เหลืออันสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากไปลองน้องคนนี้ราคาไม่แรงเลยนะคะ ที่สำคัญก็คือมีทั้งใน Lazada Watsons Shopee นะคะ หรือว่าในเพจเขาเลยเนาะก็สามารถไปดูกันได้ต้องใช้คู่กันด้วยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวนะคะ ไปไลฟ์แต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งลุคเนี้ยเราแต่งไปในไลฟ์ด้วยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปย้อนดูได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้จริงๆเราตั้งใจมาร้านอาหารนะคะ เพื่อมาตั้งปิกนิกทุกคน เพราะว่าแต่งตัวมาก็คือจัดเต็มมาก นี่เป็นอุปกรณ์นะคะ ที่เราซื้อมาตั้งปิกนิกโดยเฉพาะเลย จะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่แอมมาชอบมากทุกครั้งที่มาหัวหินนะคะ ก็คือจะต้องมาร้านนี้ทุกคน เพราะว่าอาหารอร่อยแล้วก็วิวดีนะคะ ติดกับทะเลเลยนะ ชื่อว่าร้าน Let's See นะคะพาไปดูบรรยากาศร้านกันนิดนึงนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีนะคะ เป็นห้องที่นั่งกันได้หลายที่นั่งนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะจะเป็นด้านที่เราบอกแต่เสียดายมากที่วันนี้นะคะ ฝนตกก็เลยไม่ได้นั่งตรงนี้เลยนะทุกคนแอมจะบอกว่าถ้ามาวันไหนนะคะ ที่ฝนไม่ได้ตกนะคะ แล้วพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยคือสวยมาก อันนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศของร้านมานั่งจิบแบบเครื่องดื่มตรงนี้นะคะ คือชิลเวอร์แล้วก็จะมีม้าให้ขี่เล่นด้วยนะคะ อาหารมาแล้วจ้า นี่เป็นพิซซ่านะคะซีฟู้ดแล้วก็อันนี้เป็นเมนูที่แนะนำทุกครั้งมาต้องสั่งค่ะมันอร่อยมากทุกคน ใครอยู่หัวหินนะคะ อยากให้พิมพ์ร้านเด็ดหัวหินมาหน่อยว่า มีร้านไหนแนะนำบ้างนะ คุณป๊อปว่าไงนะคะ
อร่อย
อร่อยแต่ดูหน้าดิ
หนูว่าน่าจะเหมาะกับอะไรที่
ลาบกับก้อย
เออ
ลาบส้มตำก้อยซีฟู้ดอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกว่า
กินยังไงก็ไม่อร่อยคือพี่แอมพาไปกินหลายร้านมากเลยนะ
เออ
ลิ้นเรามันไม่ถึงอ่ะ
<laughs> เราก็มาจัดพ็อปจ้า นี่ปิกนิกมาเต็มนะคะ ซึ่งนี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้น้องๆนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแบบนี้นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่ถ่ายรูปสวยที่สุดนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามรูปกันได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาที่ร้านอาหารชาวเลซีฟู้ดนะคะที่นี่เนี่ยที่เลือกมาทานนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมีรีวิวนะคะเกือบ 2,000 รีวิวนะคะแล้วก็คนเนี่ยบอกว่าที่เนี่ยร้านอร่อยมากที่สำคัญก็คือถ้าเรามาช่วงเย็นนะคะจะเห็นพระอาทิตย์ตกดินด้วยแต่ว่าวันนี้เรามาเน้นอาหารนะคะซึ่งเดี๋ยวเราตามเข้ามาเลยค่ะคนน่ากินมากใครดูแล้วหิวข้าวบ้างนี่ดูกั้งทอดกระเทียมตัวใหญ่ๆนะคะ และนี่ค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลา อาหารไวมาก คือเอาจริงๆว่าเวลาที่เราหิวๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า มาสักทีมาสักทีแต่ทอดกั้งมาแบบกรอบแบบนี้เลยทุกคนดู มาค่ะ อร่อย เนื้อแน่นมากเดี๋ยวลองข้าวผัดปูหน่อย อร่อยสมคำล่ำลือนะคะต้องซดน้ำโป๊ะแตกเลยค่ะ ผัดใจเนื้อปูนะคะ เนื้อปูผัด Very good อันนี้คือ กระพงทอดน้ำปลานะคะต้องเอาน้ำปลาราดไปแบบนี้ด้วย นี่มาแล้วจ้าหอยนางรมให้ดูความใหญ่ อันนี้หอยนางรมนะคะตัวละ100แต่ดูความใหญ่ บอกนิดนึงนะคะว่าหลังจากที่เราเนี่ยไป รีวิวบุฟเฟ่ทุเรียนพี่ที่นั่นเนี่ยเขาก็ส่งข้อความมาหาในเพจทุกคนว่าขอบคุณมากนะครับที่แบบรีวิวให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนที่เราไปกินอ่ะคือเขาอ่ะบอกว่า ช่วยรีวิวให้หน่อยได้ไหมคะผมให้กินฟรีไม่คิดเงินก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่คิดเงินปกติ เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าบางอย่างเนาะคือเศรษฐกิจช่วงนี้มันก็ไม่ค่อยดีทุกคนจะให้เราไปนั่งกินฟรีแล้วแบบโปรโมทให้เขาอะ และเราอะตั้งใจไปนะคะไปถึงลพบุรีทุกคนเราก็เลยจ่ายเงินปกติแล้วเขาบอกว่าคุณแอมมารีวิวให้อะทำให้แบบกว่า100ครอบครัวที่อยู่ในนั้นอะขายของได้อะไรประมาณนี้ใครมีร้านไหนอร่อยร้านเด็ดอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะอะไรแบบว่าช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะตามนั้นเลยนะคะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะแอมก็กลับมาถึงที่ห้องแล้วนะซึ่งเดี๋ยวแอมนะคะจะไปเล่นเกมนะกับน้องๆที่เป็นแอดมินนะคะที่ห้องนู้นแต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยแอมนะคะก็อย่างที่เราพูดรู้กันดีเนาะคือแอมทำแบรนด์เกี่ยวกับอาหารเสริมใช่ไหมคะแล้วทุกคืนเนี่ยแอมก็จะมีการ train ตัวแทนคุยกับตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคือแอมให้ตัวแทนนะคะเขียนเป็นพวกตารางการโพสอะไรต่างๆมานะคะแล้วก็เนี่ยเราก็มานั่งอ่านทุกอันเลยนะคะแล้วก็มานั่งคอมเมนต์ว่าควรจะปรับยังไงบ้างหรือคนไหนมีอะไรที่ยังเป็นจุดบอดอย่างเงี้ยเราก็เข้ามาดูหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราอาจจะมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะซึ่งวันนี้ Good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะไปละค่ะ Good morning นะทุกคนซึ่งมาเจอกันเช้านี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปทาน breakfast กันนะคะแต่ว่าอยากให้ดูสภาพผิวหน้าตอนเช้านะคะ คืนนี้ หน้าสดที่ ไม่ได้มีการแต่งใดๆและให้ดูหน้าใกล้ๆว่าแบบ เฮ้ยผิวมันเป็นแบบนี้ทุกคนซึ่งเมื่อคืนน่ะแอมใช้แต่ตัว booster เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูนะคะว่า breakfast เช้านี้นะคะจะเป็นยังไงบรรยากาศคือดีมากทุกคนก็คือมองเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็ทะเลนะคะ มาดูด้านนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรทานกันบ้าง อย่างที่แอมเล่าให้ฟังนะทุกๆ ครั้งนะคะที่แอมมาเที่ยวที่ไหนที่ใหม่ๆนะแอมจะชอบแบบมองบรรยากาศกินข้าวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะเป็นคนโชคดีนะไม่ว่าเราจะได้รับสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะหรือว่าการที่มีใครทำอะไรให้เราเราก็ควรแบบมีความสุขกับมันเนาะถ้าเราไปเที่ยวไหนไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีความสุขกับสิ่งรอบตัวเช่นเวลาแอมกลับบ้านอย่างนี้ใช่ไหมแค่แอมเล่นกับหมาที่บ้านนะทุกคนแอมก็มีความสุขแล้วอะ มันก็รู้สึกว่าเราโชคดีจังเลยเรามีหมาเรามีแม่ที่เรารักเรามีแม่ที่ทำกับข้าวให้กินช่วงหลังมานะคะก็พยายามแบบว่าเพื่อนโพสอะไรลบๆอย่างเงี้ยเราก็พยายามหายนะคะไม่อยากเห็นอะไรเยอะทุกคนเหมือนปีนี้แอม30แล้วนะคะโอ้ยอายุเยอะแล้วนะเรารู้สึกว่าเราต้องการความสงบมากขึ้นนะคะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวรอน้องๆตื่นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ มาแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวจะแต่งหน้านะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะลงนะคะสกินแคร์ก่อนเนาะซึ่งจะใช้น้องคนนี้ Anti Aging Ampoule นะคะของ Skin Sita นะคะทุกคนหักน้องเขามานะคะแบบนี้เนาะ นี่อยู่บนมือนะคะซึ่งใครนะคะที่มีปัญหาผิวมีริ้วรอยนะคะไม่เต่งตึงไม่กระชับเนาะลองไปใช้ดูนะคะเพราะว่าตัวแอมพูเนี่ยเขาจะมีความเข้มข้นเนาะแอมก็จะทาไปเลยนะคะซึ่ง ใช้แล้วผิวมันฟูจริงทุกคนเดี๋ยวจะไปไลฟ์แต่งหน้านะคะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะไปพาเพื่อนๆไปดูด้วยนะคะว่าสระว่ายน้ำเขาสวยแค่ไหนเราก็ไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะสระว่ายน้ำสวยมากทุกคนนี่แต่ว่าที่ปังกว่านั้นนะคะคือนี่ค่ะทะเลโอ้โหสวยมากแล้วก็มองเห็นสระว่ายน้ำแบบนี้เลยนะจ๊ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านอาหารนะคะซึ่งร้านที่เราจะมาทานเนี่ยชื่อว่าร้านฟ้ามุ้ยนะคะซึ่งน้องแอดมินเขาไปหาข้อมูลมาว่าคุณป้าเนี่ยเขาทำนะคะอาหารมาตั้งแต่สาวๆแล้วก็เป็นอาหารพื้นเมืองหรือว่าตามจังหวัดนะที่ร้านอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีซึ่งทางเข้าเนี่ยลึกลับมากคุณผู้ชมดูสิคะ เป็นทางเข้าแบบนี้ค่ะมาตามเข้ามาเราจะพาไปตะลุยพากินค่ะอาหารก็มาแล้วนะคะซึ่งจะบอกว่าเมนูเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นหมึกทอดกระเทียมนะคะแล้วก็แกงอะไรนะคะ
แกงพริกนก
พริกนก แกงพริกนกนะคะแล้วก็มียำไข่ปูนะคะแล้วก็นี่คืออะไรเอ่ยคุณนุ่น
หอยเสียบ
หอยเสียบ
หอยเสียบจิ้มมะละกอ
จิ้มมะละกอแล้วก็จะมีแบบเป็นหมึกด้วยนะคะจะลองกินอันนี้ อุ้ย ไม่อะ งงๆว่ะทุกคน คือต้องบอกนิดนึงนะว่าบางทีเนี่ยเราไปกินอาหารพื้นเมืองหรือพื้นบ้านที่ไหนก็ตามเนี่ยบางทีเราก็จะมีความงงๆนะคะ ถ้าแบบอร่อยหือก็จะบอกอร่อยหือจะแบบมันยังไม่ค่อยเป็นสไตล์เรานะที่น่ากินมากนะคะ คือนี่เป็นปลาหมึกนะคะ อันนี้อร่อยแกงพริกนกนะคะ แล้วเขาก็ใส่ไข่ปลามาด้วย น่ากินมาก จัดจ้านอร่อย แล้วก็ต่อมาค่ะ ซี่โครงหมูค่ะ อันนี้ก็เป็น signature ที่เขาบอกว่าต้องสั่งเหมือนกัน ขออนุญาต อร่อยแต่จะบอกว่าเมนูที่ต้องสั่งจริงๆนะ อันนี้อร่อยมากเลยอะประทับใจ แล้วก็ เดี๋ยวจะกินหมึกกระเทียมนะคะ จะกินทั้งตัวนะทุกคน Very good มาถึงที่นี่นะคะก็
วัดจัดไว้อยู่ด้านนี้ปลุกเสกใหญ่เรียบร้อย 20 บาทเลี่ยมให้
ต้องมาไหว้หลวงปู่ทวดนะคะ มาขอสิริมงคลเนาะ
ฝากลูกหลานห้อยคอท่านได้เลย 20 บาทเลี่ยมเรียบร้อยพร้อมสร้อย
นี่ ซึ่งเดี๋ยวเรากำลังจะไปซื้อของนะคะ
อยู่ด้านนี้ครับของขวัญนะครับปลุกเสกใหญ่เรียบร้อย20
ทำบุญกันหน่อย
บาทเลี่ยมให้ปีละครั้งกับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
ทำบุญกันทุกคนโมทนาสาธุใครดูคลิปวิดีโอนี้
เขียนชื่อเสร็จอธิษฐานให้ชีวิตอุดมสมบูรณ์เจริญรุ่งเรือง
เดี๋ยวเราขอทำบุญนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราน่าจะ
อุทิศส่วนกุศลให้ใครบ้าง
กลับกันแล้วทุกคนก็เดี๋ยวทำบุญก่อนแล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ อย่าลืมนะคะ อนุโมทนากันด้วยแล้วเจอกันในคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ